ครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ขนส่งตลิ่งเขตตลิ่งชันนะครับ มาต่อภาษีรถ แต่ไม่ได้ลงไปต่อ ที่สำนักงานนะครับ ต่อแบบ เขาเรียกอะไรนะครับไดทูหรืออะไรนะฮะ <laughs> ผมก็ไม่ไอ้นั่นเหมือนกันแบบมันจะมีป้อมนะครับขับรถไปยื่นเอกสารให้เขาเลยครับไม่ต้องลงจากรถนะฮะ ปีใหม่นี้ ก็ทุกคนคงจะเข้าใจนะครับ สถานการณ์ของไวรัสโควิดนะครับเนาะไอ้โรคโควิดเนี่ย ยังแพร่ระบาดคือช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกเท่าไหร่ ก็เลย ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะฮะ คลิปไม่ค่อย มีก็เลย <laughs> ต้องขออภัย พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่ผม อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับช่วงนี้เพราะว่าออกไปข้างนอกก็ลำบากนิดนึง ไม่ใช่แต่เราจะกลัวเขานะครับเขากลัวแบบ คนที่เราจะไปหาเขาอาจจะกลัวเราเหมือนกันนะฮะ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ไป รอก่อนครับ รอให้สถานการณ์มันดีขึ้นก่อนนะครับเนาะ ค่อยว่ากันใหม่ แต่ก็ จะพยายามนะครับพยายามหา อะไร สิ่งที่ พอจะทำได้นะครับอาจจะเป็นเกร็ดความรู้ เล็กๆน้อยๆ คือ เราเรื่อง บางทีจะ หาไอ้วิธีนำเสนอแบบใหม่ก็คือ จะบอกเกร็ดความรู้ของสมุนไพรอะไรอย่างนี้ครับ เพราะว่าถ้าออกนอกพื้นที่อย่างเงี้ยก็มันก็ เสี่ยงเหมือนกันแล้วก็ ทางรัฐเขาก็เข้มงวดนะครับ ก็เลย ชะลอไว้ก่อนพักไว้ก่อนเรื่องคลิปนะครับ ปีใหม่นี้ก็ ขอให้ทุกคนนะครับ พ้นจากทุกภัยนะครับรอดพ้นจากโรคภัย ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับเดี๋ยว ถ้าผม มีคลิปอะไรเดี๋ยวผมก็จะลงให้ดูเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ก็อย่าเพิ่ง ทิ้งกันนะครับ <laughs> เป็นกำลังใจให้กันนะฮะ <laughs> ช่วงนี้นะครับนะ ผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแหละครับ ขอให้ทุกคนประสบผลสำเร็จนะครับประสบแต่สิ่งดีๆ รออยู่ครับตอนนี้รอ ขับรถ วนมาเรื่อยๆนะครับยังไม่ถึงคิว เพราะว่ามันต้อง เข้าคิวครับจ่ายทีละคันทีละคันนะครับ คิวก็ยาวอยู่ครับ นี่ฮะยาว <laughs> ก็น่าจะอีกประมาณ10กว่านาทีอะ กว่าจะถึงคิวนะครับ แต่คนก็เยอะอยู่นะครับขนส่งตลิ่งชันนี่คนเยอะตลอด ร้อนครับ <laughs> หน้าหนาวก็ร้อนนะ ก็บอกอะไรรอเลื่อนต่อภาษีอ๋อ รอเลื่อนต่อภาษีนะครับ นั่งอยู่ในรถไม่ต้องลงจากรถครับแล้วก็ยื่นเอกสารให้เขาที่ป้อมเลยนะครับ คลิปนี้ก็ ไม่ยาวนะครับ มาพูดคุยทักทายกันนิดๆหน่อยๆครับ เพราะว่าช่วงนี้ ไม่ค่อยได้มีคลิปเท่าไหร่นะครับเนาะ กลัวทุกคนจะหลงจะลืมกัน มาทักทายกันพอให้หายคิดถึงครับ ก็ขอให้ ทุกคนโชคดีนะครับใน ปีใหม่ปีนี้นะครับนะ สำหรับ ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอต่อคิวไปเรื่อยๆครับ อีกไม่นานนะฮะ <laughs> ประมาณน่าจะประมาณ10กว่านาทีครับก็ น่าจะถึงผมละ ไปก่อนแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับคิดถึงทุกคนนะครับสวัสดีครับ